กองร้อยอสจ.มุกดาหาร 1 นำโดยนายหมวดโทสุภกรสำราญผบ.ร้อย พร้อมด้วยแขวงทางหลวงชนบทนำโดยนายอัครพลสิริพันธ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกันจับกุมนายวิชิตหอนเพิดอายุ 34 ปี อยู่บ้านเลขที่ 129 หมู่ 2 อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นคนขับรถบรรทุกทรายพร้อมด้วยยาบ้าจำนวน 179 เม็ดซุกซ่อนในกระเป๋ากางเกงด้านซ้าย สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2566 เวลา 21:30 น.กองร้อยอสจ.มุกดาหาร 1 นำโดยนายสุภกรสำราญผบ.ร้อยได้รับแจ้งจากสายข่าวว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดโดยปะปนมากับรถพ่วงบรรทุกทรายวิ่งมาตามถนนหมู่บ้านตำบลบ้านโคกจึงได้ประสานแขวงทางหลวงชนบทนำโดยนายอัครพลสิริพันธ์พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตั้งด่านชั่งน้ำหนักบริเวณโรงเรียนบ้านสงเปือยตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร จนกระทั่งมีรถบรรทุก6เพลา12 ล้อยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน 83-0558 กาฬสินธุ์พ่วงทะเบียน 83-0559 กาฬสินธุ์วิ่งเข้ามาจอดบริเวณด่านชั่งน้ำหนักเจ้าหน้าที่ได้สังเกตพบเห็นคนขับรถบรรทุกพ่วงคนดังกล่าวมีท่าทางพิรุธจึงได้ทำการขอตรวจค้นทราบชื่อนายวิชิตหอนเพิดอายุ 34 ปีอยู่บ้านเลขที่ 129 หมู่ 2 อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นคนขับรถบรรทุกผลการตรวจค้นพบเป็นยาบ้าจำนวน 179 เม็ดซุกซ่อนในกระเป๋ากางเกงด้านซ้ายของนายวิชิตที่สวมใส่และต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบน้ำหนักรถบรรทุกปรากฏว่าน้ำหนักรวม 82,150 กิโลกรัมซึ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนด จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.พึ่งแดดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ให้การเป็นประโยชน์
เอาไว้ใน